และขบวนถัดมาที่ท่านแขกผู้มีเกียรติกำลังจะได้รับชมในขณะนี้นี่คือขบวนของคณะสงฆ์ครับ เป็นป้ายการแข่งขันกีฬาประเพณีคุมประพฤติอีสานใต้สัมพันธ์ครั้งที่ 24 บั้งไฟเกมครับ ซึ่งผู้ถือป้ายของเรานั้นครับ
ก็ได้รับเกียรติจากท่านณัฐพงษ์นินตั้งตระกูลนะครับปลัดอำเภอทรายมูลครับ
และท่านสุประภาพันธ์สายเชื้อครับ นี่คือผู้ให้การสนับสนุนในส่วนของ การแข่งขันกีฬาครับ พร้อมด้วยขบวน พระบรมฉายาลักษณ์ครับ และพานพุ่มเงินพุ่มทองครับ และถัดมาจะเป็นป้ายของคำขวัญจังหวัดยโสธรครับคำขวัญของจังหวัดยโสธรมีไว้ว่า
เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิครับ
และพร้อมด้วยกับขบวนริ้วขบวนธงชาติริ้วธงเทิดพระเกียรติได้รับความอนุเคราะห์จากกรมทหารราบที่ 16 ค่ายบดินทร์เดชาครับ โดยท่านพันเอกสุรชัยมีหอมผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 ค่ายบดินทร์เดชาครับ
ท่านเดินเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เข้าประจำที่เต็นท์ได้เลยนะครับ
และขบวนที่กำลังเห็นอยู่ขณะนี้ครับนี่คือป้ายจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งนำโดยท่านว่าที่ร้อยโทสิทธนัทสิทธิบัวศรีผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติและท่านดรเดชพลจันทร์ผ่องประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาครับผู้ถือป้ายนางสาวสุกัญญาเพียรมะเริงพนักงานคุมประพฤติครับผู้ถือธงครับนายณรงค์กรดวงเนตรอาสาสมัครคุมประพฤติจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับขอเสียงปรบมือให้กับนครราชสีมาครับ
ต้อนรับเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนสู่จังหวัดยโสธรขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหยกของดีจากนครราชสีมาเมืองย่าโมมาเยอะครบองค์ประกอบคำขวัญเลยครับมีสิ่งใดที่ไม่ครบไหมครับหญิงกล้าอยู่ด้านหน้าถือดาบแบบนี้เลยนะครับโอ้โห
โอ้โห ครับ
นะครับมาครบถ้วน
ไม่รู้ว่ามีผัดหมี่มาฝากเราด้วยไหมวันนี้
มีมองเห็นอยู่เหลืองๆนะน่าจะได้ชิมในใบนี้แหละโอเคขอบพระคุณครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของนครราชสีมาครับตามด้วย
อ๋อครับผม ครับ
มีสัญลักษณ์ของโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one โคราชเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดครับขออนุญาตสัญลักษณ์ To be ให้หน่อยครับบอกให้หน่อยครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณและมีกางเกงที่น่าสนใจมากกางเกง
กางเกงแมวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ช้างนะครับเป็นแมวครับเป็น
เป็นกางเกงแมวซอฟต์พาวเวอร์ของนครราชสีมาตอนนี้นะครับ
ใช่ ครับ ขอบพระคุณครับถัดมาครับนี่คือขบวนของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาครับสาขาสีคิ้วครับขอเสียงปรบมือด้วยครับซึ่งวันนี้ครับนำโดยท่านผอ.สุพิชาพันธิอ้วครับผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติสาขาสีคิ้วครับและท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติท่านสำเริงเกียรติทองคำครับผู้ถือป้ายของเราครับนางสาวกนิกาแวงกระโทกพนักงานธุรการผู้ถือธงครับอาสาสมัครคุมประพฤติไพฑูรย์แม่กลองจากอำเภอปากช่องครับ
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับขบวนในการถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับและก็พระรูปนะครับลำดับถัดจากนั้นนะครับก็เป็นขบวนของคำขวัญนะครับ นครจันทึกจารึกภาพ 4,000 ปีสีเขี้ยวต้นตำนานคู่บ้านลำตะคองจากนครราชสีมาสาขาสีคิ้วครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสีคิ้วครับโอ้โหนำเขาเรียกว่าภารกิจเร่งด่วนของ กรมคุมประพฤติครับ DRIP ครับ DRIP นะครับถือว่าโมเดลปีนี้สนองนโยบายของท่านอธิบดีครับขอบพระคุณไปยังสีคิ้วครับ โอ้โหมีกังหันลมมาด้วยใช่ไหมครับหมุนได้ไหมครับถ้าไม่ใช่หมุนไม่ได้ของปลอม <laughs> ขอบพระคุณครับถัดมาที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ครับนี่คือสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่ครับซึ่งภายใต้การนำของท่านปรัชญาหนูเจริญครับผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติและท่านอาสาสมัครคุมประพฤติก็คือท่านจิรันทนินตั้งกรีวีรกุลครับประธานอสคสาขาบัวใหญ่ครับ และท่านให้เกียรติถือป้ายกับทาง ขบวนของเรานะครับผู้ถือป้ายของเราคืออาสาสมัครคุมประพฤติปวิภาคารังสิโยภาโอ้โหสคสวยขนาดนี้นะครับและท่านผู้ถือธงครับท่านนุชินวงแก้วพนักงานคุมประพฤติชำนาญการส่วนมาสคอตนั้นเป็นใครเปิดเผยหน้าตาได้ไหมครับ
โบกมือบ๊ายบายทักทาย
เป็นห่วงว่าท่านจะเป็นลมไหมขอบพระคุณครับคำขวัญของสาขาบัวใหญ่ครับ
สาขาบัวใหญ่นะครับนามเดิมด่านนอกเมืองดอกบัวไหมชุมทางรถไฟบึงใหญ่งดงามลือนามโต๊ะจีนถิ่นลานย่าโมครับ
ปรบมือให้กับนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่ครับโอ้โห เป็นการรำที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจจริงๆครับเปิดหรือยังครับอ๋อดังอยู่ใช่ไหมครับขอบพระคุณครับโอ้โหพิธีกรครับเป็นการแต่งกายเอกลักษณ์ด้วยผ้าไหมนะครับผ้าสิ้นตีนแดงเนาะ
ใช่แล้วครับผมสวยสดงดงามนะครับแล้วก็โดดเด่นนะครับน่าจะเป็นสมาชิกอสคนะครับที่มาร่วมซื้อร่วมรำในขบวนนี้ด้วยนะครับ
ใช่ เป็นการแข่งขันกีฬาที่พี่น้องเครือข่ายพี่น้องเจ้าหน้าที่พี่น้องอสคของเราร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนร่วมลงมือทำจริงๆเลยนะครับมีการสาธิตการอะไรเอ่ย
โอ้โห น่าจะเป็น
โอ้โห
วิถีอีสานโอ้เป็นปลาไม่ใช่ปลานะครับตอนนี้เป็นเงิน
ไม่ใช่ เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอีสานครับโอ้โหมีบั้งไฟมาโชว์พี่น้องยโสธรด้วยที่โคราชก็มีบั้งไฟเหมือนกันนะครับโอ้โห
ครับ ครับผมน่าจะเป็นขบวนจำลองนะครับ ซึ่งบั้งไฟโบราณครับ
และขบวนถัดมาที่ท่านกำลังจะเห็นอยู่ในขณะนี้ครับมาหรือยังเอ่ยป้ายของสำนักงานคุมประพฤติ นครราชสีมาสาขาพิมายครับวันนี้ภายใต้การนำของท่านวศินีบูรณกุลผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาพิมายครับและท่านประธานอสคคือท่านภาสิทธิ์แสนเจ๊กครับประธานอาสาสมัครคุมประพฤติสาขาพิมายครับ
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับตามด้วยคำขวัญจังหวัดนครราชสีมาสาขาพิมายนะครับ
ซึ่งผู้ถือป้ายครับประกอบด้วยคุณอรรัตน์พิมพ์ปลูกครับคุณสมปองวาจาสัตย์คุณบุญเรืองท่านไทยผู้ถือธงครับอสคบุญเที่ยงมวยดีครับ
ขอต้อนรับนะครับนครราชสีมาสาขาพิมายถิ่นอุตสาหกรรมเครื่องหวายงามล้ำกระยาศาสตร์รสเด็ดเป็ดย่างรสดีผัดหมี่พิมายยอดมวยไทยยักษ์สุสนุกพายเรือแข่งแหล่งแมวสีสวาทปราสาทหินถิ่นไทรงามเรืองนามประเพณีวีรกรรมทุ่งสำริดศักดิ์สิทธิ์พระพุทธวิมายะครับ
โอ้โหเป็นคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมาสาขาพิมายครับถัดมาขบวนที่ท่านแขกผู้เกียรติและท่านประธานกำลังจะได้รับชมในขณะนี้ครับนี่คือขบวนจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิครับนำโดยท่านว่าที่ร้อยตรีพิเชษฐ์แก้วจินดาผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิครับท่านวรวุฒิชวีชัยประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิครับผู้ถือป้ายของเราครับอาสาสมัครคุมประพฤติสุภัสสรป้องประทมจากอำเภอบ้านเข้าครับและผู้ถือธงครับอสคดุสิตมีพลทองจากอำเภอเมืองชัยภูมิครับ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับจังหวัดชัยภูมิกำเนิดแม่น้ำชีสดุดีพญาแลผู้กล้าปรางกู่เป็นสง่าล้ำค่าพระธาตุชัยภูมิสมบูรณ์ป่าเขาสรรพสัตว์เด่นชัดลายผ้าไหมดอกกระเจียวงามลือไกลอารยธรรมไทยธาราวดีครับ
โอ้โหดอกกระเจียวบานสะพรั่งเลยครับตอนนี้ครับต้องทดสอบว่าจะไปจิ้มกลได้ไหมนะครับ <laughs> ท่านกรรมการจะทดสอบขนาดนั้นไหมครับเป็นที่หนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆครับแต่ละจังหวัดจัดเต็มมาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าได้รับความไว้วางใจให้กับทางเจ้าภาพเห็นงานออกมาแบบนี้ครับรู้สึกขอบคุณและประทับใจครับขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการครับและลำดับต่อไปขบวนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับนี่คือสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิสาขาภูเขียวครับโดยการนำของ ท่านผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติครับท่านพิชยาอ้นงามครับ และท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติท่านวรวุฒิ ขออภัยนะครับพิธีกรเบลอนิดหนึ่งนะครับแสงแดดตะเวนต้านะครับโอเคท่าน ผู้เขียวนะครับท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติ ดิโลกเอกฉันทนาวิวัฒน์นะครับนี่คือท่านประธานอสคของเราครับ ผู้ถือป้ายครับนางสาวภูริรัตน์สุรยาวัฒน์สกุลครับผู้ถือธงนายพานุเดชแสงสกุลพนักงานคุมประพฤติครับ
ก็สวยๆงดงามด้วยขบวนธุงนะครับที่ได้นำมาให้ทุกท่านได้ยนต์โฉมนะครับประเพณีอันงดงามของจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งก็มีคำขวัญจังหวัดชัยภูมิสาขาภูเขียวว่าภูเขียวเมืองแห่งศาลาพันห้องหนองน้ำใหญ่ไม้ตะโกงามล้ำหม่ำเลือดลดผ้าขิดสวยสดร่ำรวยอ้อยหวานนะครับ
ขอบคุณครับบุญแห่กระทู้ น่าจะออกพรรษาใช่ไหมครับ ครับออกพรรษาเข้าพรรษาไปดูเทียนออกพรรษาไปดูกระทู้นะครับ ขอบพระคุณครับและขบวน ทัพนักกีฬาที่กำลังจะเคลื่อนผ่านในขณะนี้ครับมาจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัด บุรีรัมย์ครับภายใต้การนำของท่านจันทกรดำเนินผลผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบุรีรัมย์ครับและท่านพงศักดิ์สิริชัยประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดบุรีรัมย์ครับซึ่งผู้ถือป้ายครับนางสาวประกายทิพย์แสนกล้าผู้ถือธงนางสาวฉัตรแก้วพวงลัดดาครับ
นำหน้าขบวนนะครับด้วยป้ายคำขวัญเมืองบุรีรัมย์นะครับเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬาครับ
โอ้โหพี่น้องจากบุรีรัมย์ขนทัพนักกีฬามาเยอะมากมายเลยทีเดียวครับขอบพระคุณครับเอาขอเสียงพี่น้องบุรีรัมย์ด้วยครับ เดี๋ยวจังหวัดอื่นจะน้อยใจไม่ได้ขอเสียงอ่ะโอเครู้แล้วนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นใน ช่วงของบั้งไฟเกมที่นี่ครับถัดมาแล้วครับนี่คือขบวนทัพนักกีฬาจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองภายใต้การนำของท่านชัยสิทธิ์เครือสูงเนินครับผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองและท่าน บุรงอินทเสนครับประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองผู้ถือป้ายของเราครับ ผู้ถือป้ายของเรานะครับ โดยนางสาวเพ็ญพิยาบุตรงามเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลผู้ถือธงครับอสคสมชายอวรัมประธานอสคจากอำเภอฉ่ำนี้ครับ
ครับขอต้อนรับนะครับเมืองโบราณนานเนามะพร้าวเผาน้ำตาลหวานศาลหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์เศรษฐกิจก้าวหน้าขาหมูรสดีมีภาษานางรองสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองครับ
ขอเสียงพี่น้องนางรองด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ครับและลำดับถัดมาครับที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ครับนี่คือขบวนทัพนักกีฬาจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีครับภายใต้การนำของท่านนิตยาคงสุวรรณผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีครับ และท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติครับนำโดยท่านดรธรรมกรทยาประสาทครับในส่วนของผู้ถือป้ายครับวันนี้มาในทีมของออนซ่อนเมืองอุบลครับ
ครับผม
ผู้ถือป้ายสำนักงานครับนางสาวกมลชนกพินเซี่ยวพนักงานคุมประพฤติครับผู้ถือธงครับนายปฏิภาณแก้วเนตรพนักงานคุมประพฤติปฏิบัติการครับและตามด้วยป้ายของขบวนชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งสมาชิกชมรมถือป้ายคือนายธีรวุฒิสากลการสมาชิกชมรมครับพร้อมมาครับถัดมาครับเป็น ขบวนของทีมงานชมรม To Be Number One ซึ่งปัจจุบันครับอยู่ในเกณฑ์รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 1 ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกครับจะเข้าประกวดในระดับภาค ตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่นครับถัดมาครับเป็นขบวนของอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีครับผู้ถือป้ายคือท่านอาสาสมัครคุมประพฤติประสิทธิ์สุรศิลป์ประธานที่ปรึกษากรรมการบริหารอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีท่านอสคประยุนศรีประเทศอสคมนัสเชื้องามปิดท้ายด้วยทีมเมืองดอกบัวงามโดยบุคลากรเจ้าหน้าที่สาวงามเมืองอุบลสาวนายนสาวเมืองดอกบัวงามครับ และขบวนถัดมาครับนี่คือขบวนจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเดชอุดมครับภายใต้การนำของท่านจิตปฏิมาเทียนศรีผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเดชอุดมและท่านสุรสิทธาโคตรประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเดชอุดมครับ
สวยสดงดงามนะครับด้วยขบวนจากเครือข่ายภาคีทุกท่านนะครับเมืองปราสาททองหลางล้ำค่างามสง่าศาลหลักเมืองรุ่งเรืองวัฒนธรรมเกษตรกรรมข้าวพันธุ์ดีพระศรีสุระอนุสรณ์นครองค์ภูมินทร์ถิ่นคนน้ำใจงามลือนามข้าวจี เย็นฉ่ำใจลำน้ำโดมนะครับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเดชอุดมครับ
ผู้ถือป้ายครับประธานอสคอำเภอบุญทริกครับท่านอสคสายันโคตรบุภาผู้ถือธงครับท่านสุรสิทธาโคตรครับนี่คือบรรยากาศของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเดชอุดมครับ และถัดมาขบวนทัพนักกีฬาที่กำลังจะเคลื่อนผ่านท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในขณะนี้นี่คือขบวนจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุรินทร์ครับ ภายใต้การนำของท่านสุภากรประกอบวรการครับรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุรินทร์ครับและท่านประธาน อาสาสมัครคุมประพฤติเขต3ท่านอารยาศิริทิพย์ประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ผู้ถือป้ายครับสุรินทร์นำโดย ขออภัยนะครับพิธีกรไม่มีข้อมูลนะครับอ๋อมีครับขออภัยครับโดยครับพนักงานคุมประพฤติครับดาวันอิ่มใจและท่านลำไยชาญศรีประธานอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอท่าตูมผู้ถือธงครับอสคยันยงทองเหมาะครับขอเสียงปรบมือให้กับจังหวัดสุรินทร์ครับมาในคำขวัญครับ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมครับขอเสียงปรบมือให้กับจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ในส่วนของทัพนักกีฬาทัพใดที่ต้องการจะบันทึกภาพนะครับขออนุญาตท่าน ที่จะลงไปบันทึกภาพนะครับกับท่านถ้าท่านจะเข้าสู่การเตรียมความพร้อมในส่วนของการแข่งขันกีฬานะครับแต่ละประเภทนะครับและขบวนที่กำลังจะเคลื่อนผ่านท่านประธานแขกผู้เกียรติขณะนี้ครับนี่คือสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษครับภายใต้การนำของ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติครับท่าน ศิวัฒน์วันภักดีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษครับและท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤตินะครับวันนี้ท่านสมศักดิ์คำดีครับ เป็นผู้แทนของอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษนำทัพนักกีฬาภายใต้คำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษที่ว่า
ศรีสะเกษแดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษครับยังคงสโลแกน To be number one ครับวันนี้มีคลินิก To be Mobile มาให้บริการด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับถัดมาครับนี่คือสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษ์ครับภายใต้การนำของท่านว่าที่ร้อยเอกกนกศักดิ์แถวทิมผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษ์ครับและท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติครับท่านสมัยทองมากประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษ์ครับ ซึ่งผู้ถือป้ายและถือธงของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษ์ครับนำโดยนางสาวคณิศรนาทีผู้ช่วยพนักงานธุรการแกนนำชมรม To be Number One และผู้ถือธงนายอมรรัตน์ขันทองครับขอเสียงปรบมือให้กับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษ์ครับ
กันทรลักษ์เมืองหลักการเกษตรเขตประตูสู่เขาพระวิหารงามพระลานมออีแดงแหล่งรวมวัฒนธรรมครับ
ถัดมาครับขบวนที่กำลังเคลื่อนผ่านนี่คือจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญครับภายใต้การนำของท่านพิพัฒน์พลสุดเนตรรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญครับและท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติ ท่านนายแพทย์ชัยพรทองประเสริฐครับประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญครับผู้ถือป้ายครับนี่คือนางสาวสยามนธานีพนักงานคุมประพฤติผู้ถือธงนายอาสาสมัครคุมประพฤติคำแดงสมขาวครับ
ซึ่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็มีคำขวัญที่เป็นมงคล ที่ว่าพระมงคลมิ่งเมืองแหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำงามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์เทพนิมิตพระเหลา เกาะแก่งเขาแสนสวยเลอค่าด้วยผ้าไหมราชเลื่อมใสใฝ่ธรรมครับ
และต้อนรับด้วยความยินดียิ่งขอเสียงปรบมือให้กับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชลบุรีครับวันนี้ ขนของดีจากชลบุรีมาให้พี่น้องทางยโสครับโดยการนำของท่านวีรพันธ์พวงเพชรผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชลบุรีครับวันนี้นำทัพนักกีฬามาร่วมชิงชัยบั้งไฟเกมในครั้งนี้ด้วยครับภายใต้ของขวัญของจังหวัดชลบุรีที่ว่า
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควายครับ
ขอบพระคุณครับต้อนรับสู่ยโสธรด้วยความยินดียิ่งครับพี่น้องจากชลบุรีครับและอีกหนึ่งภาคีเครือข่ายครับไม่ไกลไม่ไกลพี่น้องจากยโสธรครับขอต้อนรับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัด ร้อยเอ็ดครับภายใต้การนำของท่านศิยาทองดีผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดร้อยเอ็ดครับซึ่งวันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดครับภายใต้คำขวัญที่ว่า 11 ประตูเมืองงามเรืองนามพระสูงใหญ่ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีมหาเจดีย์ชัยมงคลงามหน้ายนบึงพลานชัยเขตกว้างไกลทุ่งกุลาโลกลือชาข้าวหอมมะลิครับต้อนรับด้วยความยินดียิ่งพี่น้องร้อยเอ็ดครับและปิดท้าย ที่ขบวนนี้ครับขอเสียงปรบมือส่งกำลังใจให้กับเจ้าภาพของเราในครั้งนี้ครับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัด ยโสธรของเราครับ
ใช่แล้วครับ
ภายใต้การนำของท่านผู้ในการนฤมลแสนทวีสุขครับผู้ในการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธรและท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดยโสธรครับ ท่าน จิตราเชื้อวณิชครับประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดยโสธรครับ พร้อมกันนี้ครับ มีขบวนรณรงค์เมาไม่ขับครับเป็น ขบวนที่สร้างจิตสำนึกให้กับการขับขี่ปลอดภัยโดยเฉพาะปัญหาเมาแล้วขับนะครับซึ่งเป็นภารกิจหลักของกรมคุมประพฤติของเราด้วยครับ
ครับผม
ถัดมาครับเป็นขบวนของชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธรเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดวันนี้ประธานชมรมครับนำโดยประธานชมรมของเรานะครับ นายใช่ไหมครับขออภัยครับนางสาวครับโอ้โหครับนางโอ้เป็นพิธีกรและผู้ถือธงครับท่านขวัญชัยป้องศรีดารองประธานอาสาสมัครคุมประพฤติ จังหวัดยโสธรครับขอเสียงพี่น้องยโสธรดังๆนะครับ